เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว iPad ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมีทั้ง สอง รุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Gen สิบ กับตัว Pro ตัวใหม่ที่เป็นชิป เอ็ม สอง นะครับ คลิปนี้จะมาเล่าตัว Gen สิบ ให้ฟังก่อนนะครับ ที่เปิดตัวไปเมื่อคืนนะเด่นต่างๆ แล้วก็เปรียบเทียบกับรุ่นที่ใกล้เคียงกัน คุ้มค่าน่าลองแค่ไหนระหว่างตัว Gen สิบ ตัวนี้นะครับ
You look into my eyes and felt a feeling.
โอเคครับ ตัว Gen สิบ นะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดมานะครับผมใช้งานต่างๆ ก็จะแตกต่างจากเดิมไปเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวชิปเองตัวกล้องต่างๆ ก็แตกต่างกัน ใช้ตัว body ของ iPad Air ห้า มาใช้เลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยก็คือจะไม่มีปุ่ม Home แล้วนะครับตัวปุ่ม Home เนี่ยตัว Air ห้า มันไม่มีใช่ไหมพอ Gen สิบ เนี่ยใช้โมเดลของตัว Air ห้า เนี่ยก็เลยไม่มีปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ Touch ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับปกติมันอยู่ปุ่ม Home ก็ย้ายไปอยู่ขวาบนตำแหน่งเดียวกับตัว iPad Air ห้า นะครับ กล้องก็ได้เป็นกล้องของตัว Spec Air มาเนาะ ก็ได้ สิบสอง ล้านมานะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นมากนะครับ แล้วเป็นจุดเดียวจริงๆเลยนะที่ผมชอบ Gen สิบ เลยก็คือตัวกล้องนะครับ ที่เป็นกล้องด้านหน้าเนี่ยย้ายจากปกติเนี่ย ปกติ iPad เนี่ยมันจะอยู่ กล้องมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม มันก็จะย้ายจากข้างบนน่ะมาอยู่เป็นด้านแนวนอนแทนนะครับ ทีเนี้ยพอย้ายมาแนวนอนเนี่ยข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีเนี่ยถ้าเกิดใครถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอนะครับทำคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะรู้ว่ากล้องมันอยู่เวลาที่กล้องมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเราต้องคอยบอกตัวเองเวลาเราอัดวิดีโอหรือว่าเราบันทึกภาพเนี่ยถ้าเราเป็นคลิปแนวพูดแนวสอนหรือแนวที่แบบเราตัดคลิปแบบที่ผมทำอยู่เนี่ยเราต้องคอยบอกตัวเองว่าให้พยายามมองที่กล้องตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะกล้องมาอยู่ทางซ้ายนะแต่ถ้าเกิดตอนนี้เราย้ายกล้องจากตรงทางซ้ายไปไว้ข้างบนแทนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราพูดปกติเป็นธรรมชาติได้เพราะว่าตำแหน่งกล้องตำแหน่งปกติที่เรามองหน้าจอมันใกล้เคียงกันดังนั้นแทบจะไม่มีปัญหาเลยเกี่ยวกับการที่ว่าเราลืมมองกล้องนะครับซึ่งเป็นข้อดีมากนะครับเป็นข้อดีเดียวที่ผมชอบด้วยนะแต่ควรจะมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าการถ่ายวิดีโอลักษณะนี้คือเราทำกันมานานแบบหลายปีมากแล้วนะแต่ว่าการเพิ่งจะย้ายจากตัวแนวตั้งเนี่ยมาไว้แนวนอนเนี่ยเพิ่งจะมาใน Gen สิบ ซึ่งถ้ามาก่อนหน้านี้มันจะดีมากๆเลยเพราะว่าแบบมันจะตัดปัญหาที่ว่ามาก่อนหน้านี้ไปได้หมดเลยนะครับแต่ทีเนี้ยพอย้ายมาอยู่แนวนอนเนี่ยซึ่งก็จะว่าณปัจจุบันเองอ่ะคอนเทนต์ที่กำลังฮิตที่สุดที่เรากำลังสร้างกันเนี่ยคือเป็นการถ่ายถ่ายวีดีโอตั้งทุกคนเออก็คือส่วนใหญ่จะเป็น TikTok ใช่ไหมครับหรือ YouTube เนี่ยก็มีเป็น YouTube Short อ่าพวก ไอ จี ก็มี ไอ จี ไอ จี Reel ถูกไหมซึ่งจะเป็นการถ่ายอยู่บนแนวตั้งทั้งหมดเลยซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมมาตอนนี้ <laughs> คือเพิ่งมาหรอก็ตอนนี้คือแบบเทรนด์โลกคือกำลังขยับไปใช้วิดีโอแนวตั้งครับแล้วก็ Apple ก็เพิ่งจะอ่าก็ย้ายมาเป็นแนวนอนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่อเออแต่ก็ดีก็ก็ดีที่อาจจะทำมาลองตลาดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ก็ถือว่าขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันผมก็รอดูนะครับตัวหน้าจอหน้าจอก็ใช้เป็น Liquid Retina นะครับผมเป็นสเปคเดียวกับตัว Air นะครับซึ่งแน่นอนแหละถ้าเทียบกับ Gen เก้าเนี่ย Gen เก้าเนี่ยเป็น Liquid ธรรมดานะครับขึ้นมาเป็น Liquid Retina เนี่ยก็ถือว่าหน้าจอดีขึ้นดีขึ้นแต่ถามว่าว้าวเลยไหม ไม่ได้ว้าวอะไรหรอก เพราะว่า <laughs> เราก็รู้ว่าจริงๆอ่าถ้าจริงๆไม่ได้พูดเฉพาะ Apple นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงทุกๆยี่ห้อทุกแบรนด์เนี่ย เทคโนโลยีด้านจอภาพมันไปไกลกว่านี้แบบไกลกว่านี้เยอะเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ยได้ Liquid Retina เนี่ยถือว่าก็ถือว่ามาตรฐานแหละ ไม่ได้ถือว่ามันอัพไปกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ ทุกวันนี้คือคุณภาพจอมันไปไกลกว่านี้แบบเยอะแบบเยอะมากนะครับ ดีขึ้นมาเลเวลหนึ่งแล้วกันนะครับเริ่มในตัว Gen เก้าครับหน้าจอเป็น สิบจุดสอง ใช่ไหมครับ ก็ขยับมาเป็น สิบจุดเก้า ขนาดหน้าจอมาตรฐานเดียวกับตัว Air นะครับอ่าได้ตัวหน้าจอของ Air มาใช่ไหมครับ ได้กล้องมานะครับผมปุ่ม Touch ไอ ดี ด้านบนมาได้หน้าจอมาได้กล้องมา ไหนก็มาขนาดนี้แล้วก็น่าจะเอาชิปมาเลยนะครับ <laughs> ก็น่าจะถ้าได้ชิปเป็น เอ็ม หนึ่ง ด้วยจะดีมากเลยนะครับ สิบ เนี่ยได้เป็นชิป Bionic สิบสี่ นะครับ สี่ Bionic ก็แรงขึ้นมาเร็วขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้งานหนักๆก็คิดว่ายังสู้อ่า Air กับ Pro ไม่ได้แน่นอนนะครับไหนๆมาขนาดนี้แล้วถ้าได้ชิป เอ็ม หนึ่ง มาด้วยนี่คือจบเลยนะอ่าแต่เข้าใจแหละว่าถ้าเกิดเอาชิป เอ็ม หนึ่ง มาด้วยราคามันก็ก็ต้องขึ้นราคาอยู่ดีนะครับดังนั้นก็โอเค ประมาณนี้แหละนะครับคนที่ใช้ตัว Cellular นะครับก็จะได้ ห้าจี เข้ามานะครับก็เกิดเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้มันจะได้แค่ สี่จี ใช่ไหมครับก็ได้เป็น ห้าจี มา Wi-Fi ก็สัญญาณดีขึ้นอันนี้ก็คุยเรื่องสเปคแล้วถ้าเกิดตัว Gen สิบ เนี่ยสิ่งที่ต้องพูดถึงด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอุปกรณ์เสริมนะครับเพราะว่าไม่พูดไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่า Apple เองเนี่ยจัดเต็มมากเต็มมากเรื่องอุปกรณ์เสริมสำหรับตัว Gen สิบ นะครับ อย่างแรกเลยที่เป็นประเด็นหนักๆเลยคือ Apple Pen นะครับ Apple Pencil ใช้ Apple Pencil หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไหนๆขยับมาใช้โมเดลของ Air แล้วมันควรจะเป็น Apple Pen สอง ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ฟังก์ชันอย่างอื่นมาด้วยหลายอย่างแล้วก็เกี่ยวกับกราฟิกเนี่ยมันจะได้สามารถทำใน Gen สิบ ไปได้เลย แต่ทีเนี้ยก็ยังเป็น Pen หนึ่ง อยู่ดี แล้วที่มันตลกคือตัวชาร์จพอร์ตของตัว Gen สิบ นะครับ ใช้เป็นตัว Type C ซึ่งเป็นพอร์ตเดียวกับโมเดล Air แต่ทีเนี้ยเข้าใจความหมายไหม <laughs> คือถ้าเกิดว่าเป็น Air มันจะมี Magnet Charge สำหรับชาร์จปากกา Apple Pen สอง อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอ Gen สิบ อะ Magnetic ตัวนี้ไม่มี เพราะว่ามันใช้เป็น Pen หนึ่ง Pen หนึ่ง เนี่ยตัวปากกา Pen หนึ่ง มันใช้เป็นพอร์ต Lightning พอมันเห็นพอร์ต Lightning ปุ๊บ เวลาชาร์จเนี่ยชาร์จตูดเข้ากับตัว Gen เก้า ได้เพราะมันเป็น Lightning นะครับตีถ้าไม่ได้ชาร์จตูดเข้า Gen เก้า มันจะมันจะมีพอร์ตเสียบแล้วก็ต่อสายเข้าอะแดปเตอร์ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยตัว Gen สิบ เนี่ยมันไม่ได้เป็น Lightning แล้ว มันเป็น Type C มันชาร์จเลยไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าต้องซื้อพอร์ตต่ออีกหนึ่งอันนะครับผมเพื่อเอาพอร์ตตัวเนี้ยต่อเข้าตัว Gen ไฟฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบเข้าที่ Apple Pen หนึ่งนะครับเพื่อชาร์จ สรุปการ Pen หนึ่งอย่างเดียวคุณใช้ไม่ได้ ถ้าจะชาร์จคุณต้องมีพอร์ตเพิ่มอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวต่อเพื่อชาร์จ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทอย่างวะคืออะไรแบบไม่เข้าใจขายพอร์ตมันก็ไม่ใช่วะจริงๆจะใช้เป็น Pen สองไปเลยมันก็จบด้วยความแบบไม่ได้ Gen สิบ คือต้อง Pen หนึ่งเท่านั้นอ่า Pen สองต้องสำหรับ Air กับสำหรับ Pro พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยเหมือนพยายามจะยัด Pen หนึ่งอ่ะให้ใช้กับ Gen สิบ ต่อไปอ่ะทั้งที่จริงๆอ่ะมันใช้เป็น Pen สองมันก็จบแต่แรกไงแต่แบบไม่ได้ต้องมันต้อง Pen หนึ่งเท่านั้นถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดามันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมี port ตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะผมไม่ก็ งงมากอ่ะอีอย่างวะกับไอ้ตรงนี้มากเลยนะครับแล้วไม่พอแค่นั้นนะฮะ นอกจากจะปากกาแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะพยายามมี product ใหม่อีกตัวหนึ่งมาขายด้วยก็คือคีย์บอร์ด Folio อัปเกรดขึ้นไปอีกปกติแล้วเนี่ยถ้า Gen เก้ามันจะใช้เป็นคีย์บอร์ดปกติของตัว Gen เก้ามันจะไม่มี trackpad ใช่ไหมครับที่มันเป็นตัวแปะแล้วก็เป็นแท่นวางธรรมดาแต่ตัวเนี้ยคืออัปเกรดมาเพราะก็อย่างที่รู้คือ body ของ Gen สิบ กับ Gen เก้ามันเหมือนกันดังนั้นเนี่ยตัวคีย์บอร์ดมันก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับเกิดว่าไม่ได้มีคีย์บอร์ดตัวเนี้ยก็ขยับ Gen สิบ ไปใช้คีย์บอร์ด Magic Keyboard ไปเลยก็ได้มันมีอยู่แล้วไงแต่ทีเนี้ย make มาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอ่า Magic Keyboard Folio นะครับซึ่งจุดขายของเขาก็คือสามารถที่จะถอดคีย์บอร์ดกับตัวหน้าจอเนี่ยเคสจอด้านบนกับคีย์บอร์ดเนี่ยมันถอดแยกกันได้อ่า Magic Keyboard น้ำหนักมันเยอะใช่ไหมเพราะมันมันรวมกันมันเลยหนาแต่ถ้าเกิดตัวนี้มันถอดแยกได้เออก็ดีก็ถือว่าเบาขึ้นแล้วพื้นที่ trackpad ก็ใหญ่ขึ้นด้วยมาดูราคานะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ผมก็โอ้โห เก้าพันเก้าร้อย ตอนแรกคิดในใจราคาเท่ากับ Magic Keyboard เลยนะไอ้ตัวเนี้ยแต่อย่าเพิ่งดีใจครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณกลับไปดู Magic Keyboard ตอนนี้นะครับ Magic Keyboard ราคาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Magic Keyboard ปัจจุบันรวมถึง Accessory และตัว iPad ด้วยทุกอย่างเกี่ยวกับ iPad ราคาขึ้นไปหมดเลยนะครับ Magic Keyboard ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวใหม่เนี่ย Magic Keyboard Folio ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ก็คือทุกอย่างขึ้นไปหมดเลยนะครับ ตัวรวมถึงปากกาที่บอกใช่ไหมครับตัว Pen หนึ่งที่ใช้กับตัว Gen สิบเนี่ยปกติปากกาตัว Pen หนึ่งมัน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับตอนนี้อัพไปอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรียบร้อยแล้วรวมถึง Pen สองด้วยนะครับตัวปากกา Pen สองนะครับอัพจาก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็น สี่พันเก้าร้อย มันคือปากกาแท่งเดิมนี่แหละนะครับผมแต่ว่าราคาขึ้นไปที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คุณกำลังใช้ปากกาแท่งละครึ่งหมื่นอยู่นะครับถามว่ามันมีอะไรใหม่ไหมตัวนี้ จริงๆเนี่ยมันมีฟังก์ชันใหม่มานะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะรวมไว้ในคลิปของตัว iPad Pro เอ็ม สอง แล้วกันนะครับราคามันขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรได้เพิ่มขึ้นบ้างนะครับอืม iPad Gen สิบ นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะครับผมบรรยากาศที่ร้านผมนี่ก็คึกคักมากครับบอกเลยว่า iPad ขายดีมากครับรวมถึง Accessory ก็ขายดีมากๆเลยนะครับว่าฮะ iPad Gen สิบ ขายดีเหรอไม่ไม่ใช่เพราะมันยังไม่เข้ามันเพิ่งเปิดตัวนะครับแล้วอะไรขายดี Gen เก้า กับ Air ขายดีมากรวมถึงปากกาด้วยเพราะอะไรครับเพราะราคามันอัพแล้วหน้าเว็บแต่ว่าราคา ที่ร้านอื่นหรือหลายๆร้านเนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับผมดังนั้นหลายๆคนมากวาดซื้อก่อนนะครับอย่าง Gen เก้าเนี่ยขายดีมากเพราะว่าราคาที่ร้านผมยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับแล้วก็ แต่ตอนพอคลิปนี้ปล่อยออกไปผมว่าก็คงปรับแล้วล่ะนะครับไม่ต้องไปหานะโอเคทีนี้ บอกก่อนก็คือ ผมก็ได้มีโอกาสคุยตอน test เครื่องให้กับลูกค้าหลายๆคนนะครับว่าเออ feedback เป็นยังไงครับพี่ดูตัว Gen สิบ เมื่อวานเปิดตัวมาใช่ไหมแล้วก็วันนี้มาซื้อ product เนี่ยอ๋อรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงลังเลบ้างไหมตัว Gen สิบ โอเคไหมอะไรเงี้ยนะครับหลายคนก็ให้ทิศทางไปค่อนข้างไปทางเดียวกันหมดเลยนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนั่นแหละนะครับลูกค้าหนึ่งก็ซื้อ Air ห้าแล้วผมก็ถามเอ้ยลังเลบ้างไหมระหว่างเอ่อ Gen สิบ กับ Air ห้าครับหรืออะไรเงี้ยลูกค้าก็บอกไม่เลยไม่ลังเลไม่มีในหัวเลยสักนิด นะครับก็เหตุผลทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยตามที่ผมว่าไปนั่นแหละนะครับดังนั้นสรุปนะครับสำหรับผมเนี่ยตัว Gen สิบ เนี่ยผม happy อย่างเดียวคือตัว กล้องใช่ไหมครับที่ย้ายจากตัวแนวตั้งเดี๋ยวเป็นแนวนอนแต่ย้ายมาตอนนี้ถามว่ารู้สึกไงเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มทำวิดีโอแนวตั้งเป็นส่วนใหญ่แล้วหลายคนก็เริ่มทำคอนเทนต์เป็นวิดีโอแนวตั้งแล้วนะครับพอย้ายกล้องมาตอนนี้ก็ มาทำไมตอนนี้ไม่เข้าใจแต่ก็ดีอย่างน้อยก็ถือว่าถือว่าไปลองตลาดดูนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยก็ บอกเลยว่าสำหรับคนที่มองระหว่างตัว Gen สิบ นะครับกับตัว Gen เก้าเนี่ยถ้าคุณซื้อตอนช่วงนี้ตอนที่ราคามันยังไม่ได้อัพหรือว่าตอน Gen สิบ มันยังไม่โผล่มาเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณติดปัญหาเรื่องงบใช่ไหมผมแนะนำคุณผมเชียร์คุณซื้อ Gen เก้าไปเลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับตอนที่ราคายังไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณไม่ติดปัญหาเรื่องงบนะผมแนะนำให้คุณข้าม Gen สิบ ไปเลยนะครับแล้วก็ไปเอา Air หรือไม่ก็ Pro แทนนะครับเพราะยังไงเนี่ยฟังก์ชันทั้งหลายที่มันอัพอัพมาเนี่ยถ้าเทียบกับ Air แล้วเนี่ยคุณเพิ่มอีกนิดนึงแล้วคุณเอา Air ไปเลยดีกว่ายังไงก็คุ้มนะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจินด้วยนะครับก็ผม JIN ArtistwithMac บ๊ายบายสวัสดีครับ